สวัสดีค่ะ ชื่อป้าตุ๋มค่ะ งานหลักที่ป้าตุ๋มทำอยู่ตอนนี้ก็คือขายของออนไลน์นะคะ ขายของทั่วไป จะเป็นสินค้าพวกเกี่ยวกับความสวยความงาม พวกครีมบำรุงผิว พวกยาลดน้ำหนักดีท็อกอะไรพวกนี้ค่ะ ในส่วนของสินค้าที่เราต้องขาย เราก็ต้องมีการแบบว่า สร้างความเชื่อถือให้กับลูกค้า สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเอง บางครั้งเราต้องมีการอัดคลิปหรือว่าทำนำเสนอเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ของเรา เราก็ต้องสวยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะแบบว่าให้ดูดีเพื่อส่งเสริมให้สินค้าเราอะดูดีแล้วก็ขายดีขึ้นมาตามลำดับตัวนี้มันส่งผลหลายๆอย่างสำหรับการที่แบบว่าผู้หญิงเราอะ เมื่อเรามีความมั่นใจอะค่ะเราทำอะไรได้แบบทุกๆอย่างก็จะโอเคขึ้นดีขึ้นพบปะผู้คนเราก็มั่นใจขึ้นโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องมากังวลว่าตรงไหนเราจะบกพร่องหรือว่าจะต้องแบบว่าอะไรไม่ดีหรือไม่ดีอะไรพวกนี้ค่ะ สำหรับ AYA Clinic ที่นี่นะคะ ด้วยความที่ป้าตุ๋มเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็จะแบบดูตามเฟซหรือเพจทั่วไปนะก็ไปดูเพจของเอยา ก็ศึกษามาเรื่อยๆดูจากรีวิวดูว่าเราต้องการอยากทำอะไรมั่งเราบกพร่องตรงไหนเราอยากเสริมสร้างความมั่นใจของเราตรงไหนคราวนี้ก็ติดตามเอยามาตลอดอะค่ะจากสาขาที่ อยู่ในกรุงเทพพอดีมีสาขาซีคอนที่เข้ามาเปิดอยู่แล้วก็ ด้วยความที่ว่าอยู่ใกล้บ้านแถวบ้านเราสะดวกในการเดินทางอะค่ะก็เลยโทรมาปรึกษาดูแล้วก็ได้เข้ามาทำที่นี่อะค่ะ ค่ะหลังจากที่โทรคุยกับทางสาขาแล้วนะคะก็เข้ามาที่คลินิกเลยก็น้องๆน่ารักค่ะต้อนรับดีแล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเราดีแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ในส่วนที่มาพบคุณหมอก็คือหมอประจำที่ป้าตุ๋มทำอยู่คือหมอปินหมอปินจะน่ารักมากอะค่ะให้คำแนะนำว่าเราควรจะแบบว่าแก้ไขตรงไหนควรทำตรงไหนให้เหมาะกับเราก็คือแบบจะแนะนำแบบว่าดีแล้วก็แบบ ประทับใจและที่สำคัญคือหมอปินมือเบามากไม่เจ็บเลยในทุกขั้นตอนทุกอย่างที่เราทำก็คือคุณหมอจะใส่ใจรายละเอียดดีมากอะค่ะ ส่วนวันนี้ก็คือป้าตุ๋ม จะมาร้อยไหมอะค่ะในส่วนที่เราทำ hifu และโบทอกไปหมอปินก็ให้คำแนะนำว่า ถ้าอยากแบบว่าเราหน้าเป๊ะขึ้นแบบไม่ต้องมานั่งหามุมกล้องในการที่เราจะรีวิวสินค้าหรือว่าทำอะไรพวกนี้ค่ะก็คือเราวันนี้ก็คือจะมาร้อยไหมเลยให้แบบเป๊ะแล้วยกกระชับทีเดียวเลยอะค่ะ
สวัสดีครับหมอปินนะฮะ วันนี้เราอยู่กับคนไข้พี่ตุ่มนะฮะวันนี้เราจะมาทำ ร้อยไหมนะฮะ ลองดูหน้าพี่ตุ่มนะพี่ตุ่มนะเคยทำ hifu มาแล้วตอนแรกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องร่องแก้มนะฮะจะมีปัญหาเรื่องแก้มย้อยนิดหน่อยหลังจาก hifu ก็ดีขึ้นเยอะแล้วร่องแก้มก็ตื้นขึ้น แล้วก็หน้าก็ยกกระชับขึ้นแต่ก็ยังเหลือนิดหน่อยยังเหลือแก้มที่ยังย้อยนิดนึงกับร่องแก้มอีกนิดนึงวันนี้ก็เลยจะมาทำร้อยไหม ร้อยไหมแล้วก็จะ ใช้ไหมเงี่ยงเกี่ยวขึ้นมามันก็จะยิ่งยกขึ้นมาอีกนะฮะร่องแก้ม ตั้งแต่ร่องแก้มนะที่1ก็คือยกร่องแก้มให้ตื้นขึ้นอันที่2มุมปากก็จะยกขึ้นอันที่3ก็คือแก้มที่ห้อยตรงนี้เราก็จะยกขึ้นมาด้วยไหม นะ
ค่ะคุณหมอแล้วจะเห็นผลเมื่อไหร่คะ แล้วอยู่ได้นานไหม
อ๋อการร้อยไหมนะฮะหลังจากร้อยเสร็จเราก็จะเห็นผลเลยร้อยเสร็จปุ๊บนะไหมมันก็จะเป็นตัวดึงใช่ไหมร่องแก้มก็จะตื้นขึ้นเลยแล้วก็แก้มที่ย้อยตรงนี้ก็จะยกขึ้นเลยฮะทันทีเลยเพราะว่าเป็นแรงดึงจากไหมแล้วหลังจากนั้นพอไหมที่ใช้เป็นไหมละลายนะครับพอไหมมันละลายหมดมันก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนรอบๆตัวไหมเป็นตัวที่ยกกระชับไหมประมาณสัก6ไม่เกิน6เดือนไหมมันก็ละลายหมดแล้วแต่มันจะเห็นผลในการยกกระชับเนี่ยต่อเนื่องประมาณ
อืม ค่ะ
1-2 ปีนะฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่ตุ๋มตอนนี้เจ็บตรงไหนไหม
อ๋อไม่แล้วค่ะ
แล้วตอนที่ทำนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็แป๊บๆนิดนึงตอนที่ฉีดยาชา
อ๋อแต่ตอนทำไม่เจ็บเลยเนาะโอเค
อ๋อ อ๋อไม่ค่ะไม่
ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำอะไรเลยมีแผลปิดไว้นะคะตรงที่รูเข้าของไหมนะคะแล้วก็ตรงรอยบุ๋มตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่มันถูกไหมดึงขึ้นนะคะประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะหายไปเป็นปกตินะคะตอนนี้ป้าตุ๋มส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าตรงไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
อืม ตรงนี้ที่เห็นชัดเลยคือร่องน้ำหมากเนี่ยนะที่ปกติจะชัดมากแล้วก็ปกติแล้วโดยเดิมหน้าเดิมอะค่ะน่าจะไม่เท่ากัน
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
ฝั่งเนี้ยจะดูใหญ่กว่าแล้วก็มีเหนียงอะไรพวกเนี้ยนะคะตอนนี้ก็คือแบบยกเลยใช่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ดูยกขึ้นเนาะแล้วรู้สึกว่าอายุน้อยลงกี่ปี
ๆสักกี่ปีดีอะ10 ปีเลยไหม
10 ปีเนาะโอเค
อืม
<laughs> ก็จะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ปีนะคะเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ ก็ต้องขอบคุณ AYA Clinic และคุณหมอปินที่ช่วยดูแลและแนะนำป้าตุ๋มให้ดูสวยขึ้นและดูดีขึ้น จากที่เมื่อก่อนใครๆก็เรียกป้าตุ๋มตอนนี้เห็นมาทักว่าพี่ตุ๋มกันแล้วนะ